พี่น้อง วันหยุดหลังจากกลับมาแต่เที่ยวแต่เลาะแล้ว ก็มาแหย่ไข่มดแดงเนาะจ้า นี่ล่ะ กิจกรรมของคุณพ่อบ้าน วันหยุดเนาะจ้า รอบนี้ก็บ่ได้ขายเด้อจ้า สิเอาเมือบ้านวันแม่เนาะจ้า ไข่ก็แบบอัวลัวอัวลัวเลยเนาะจ้าพี่น้อง เป็นตาสะออนบ่จ้า ไข่แบบเน้นๆ เลยเนาะจ้านี่ พี่น้องเบิ่ง เฮาก็ต้องมาเลือกเก็บเอาแม่แดงออกก่อนเนาะจ้า พี่น้องสงสัยว่าอีกตั้ง 3-4 มื้อกว่าสิเมือบ้าน มันสิบ่เสียก่อนบ่ บ่เสียเด้อจ้า เฮาเก็บเอาแม่แดงออกแล้ว เฮาก็สิใส่น้ำใส่กระปุกไว้เนาะจ้า ให้มันลอยอ่องล่องอ่องล่องเนาะจ้า ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ใส่น้ำนี่ ไข่มันก็สิแฟบเนาะจ้า มันก็สิมีโอกาสเสียมากกว่าเฮาเอาใส่น้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นเนาะจ้า ถ้าเฮาเอาใส่น้ำแล้วแช่ตู้เย็นนี่ ไข่มันก็สิองตงองตงอยู่เนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ถ้าขายแถวนี้ก็ขายได้เด้อจ้า ขายง่ายเลยล่ะ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็แหย่บ่เป็นเนาะจ้า นี่ ไปหามาสองคู่เขย ใบไม้จั่งซี้เฮาก็ต้องสะบัดออกเนาะจ้านี่ เบิ่งไข่น้อยๆ นี่ เป็นตาเอาแกงใส่ปลาขนาดเลย เบิ่ง ทางล่างนี่ก็หลายเนาะจ้านี่ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอาคุใหญ่ไปเนาะ เพิ่นเอาคุน้อยไป เพราะว่ากลับมาจากเลาะจากช็อปแล้วก็ประมาณ 4 โมงแล้วล่ะ จั่งเพิ่นได้ไป 4 โมงกว่า เพิ่นก็ว่ามันค่ำแล้ว เพิ่นก็เลยบ่ได้เอาคุใหญ่ไปเนาะจ้า บัดผลปรากฏออกมาก็ได้บักหลายเติบเนาะจ้านี่ เกือบเต็มคุเลยพี่น้องนี่ เป็นตาสะออนบ่จ้า คนทางบ้านถ่ากินได้เลยเด้อจ้า เพราะว่าแถวบ้านโสรยามันหายากเนาะจ้า ไข่มดแดง เพราะว่าคนอีสานเขาสิพากันแหย่กันหลายเนาะจ้า เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงาน เขาก็สิไปหาแหย่ไข่มดดอกมดแดง หาอาหารตามฤดูกาล แต่ว่าคนแถวนี้ส่วนมากเขาก็สิเฮ็ดงานกันเนาะจ้า เขาก็สิบ่ค่อยมีเวลา ถึงสิมีเวลาบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้จักหาเนาะจ้า ว่าเขาหากันจั่งใด นี่ล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดขยัน ผู้ใดหมั่น ผู้นั้นก็ได้กินเนาะจ้า ได้กินได้ขาย แล้วแต่เฮา ความสะดวกเฮาว่าเฮาอยากกินหรือว่าอยากขายเนาะจ้า อันนี้ก็สิมีแต่ไข่ล้วนๆ เนาะจ้า แต่มันก็สิเริ่มเป็นแม่เป้งนี่ล่ะจ้า นี่ แม่เป้งก็บ่หลายดอกจ้า แม่เป้งส่วนน้อยเนาะจ้า ส่วนมากสิมีแต่ไข่ ไข่น้อยไข่ใหญ่ ไข่น้อยๆ นี่ก็เป็นตาเสียดายเนาะจ้า แต่เวลาแหย่เฮาก็บ่ฮู้ดอกเนาะจ้า ว่าฮังใดไข่น้อยไข่ใหญ่ เฮาก็บ่สามารถเลือกแหย่ได้เนาะจ้า ก็แหย่มาก่อนนี่ล่ะจ้า ไข่น้อยๆ นี่เฮาก็สามารถเอาไปแกงได้เนาะจ้า แกงใส่ปลาใส่ก้อยก็ได้เนาะจ้า แม่แดงติดไปนำแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง วิถีของคนไกลบ้านเนาะจ้า มีหยังก็หากินตามฤดูกาลนี่ล่ะจ้า แบบแซ่บๆ เลยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้โสรยาก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า